สำหรับชาวราศีตุลช่วงนี้นะครับ ดาวอังคารอยู่ราศีตุลดาวสุริยเทพอยู่ราศีตุลกว่าท่านจะออกจากดวงก็หมดปักแรกของพฤศจิกา ชาวราศีตุลทุกคน ปีต่างๆที่ผ่านมา ไม่เคยขยันเท่าปีนี้ครับ ไม่เคยอยากที่จะทำอะไรเป็นระบบเป็นเรื่องเป็นราว เป็นรูปเป็นร่างเท่าปีนี้ครับ เมื่อพระราชาวนกษัตริย์สองดาวสถิตรวมกัน บีบบังคับให้ชาวราศีตุลสร้างอาณาจักรของตัวเอง อย่างนี้ดีมากในธุรกิจการค้าครับ ชาวราศีตุลจะตั้งร้าน จะเปิดร้าน จะทำธุรกิจ จะทำอะไร ความคิดของคุณไม่เคยลงล็อกลงรอยเป็นเรื่องเป็นราว ไม่เคยเป็นระบบ ไม่เคยกล้าหาญขนาดนี้มาก่อน